ด้วยสายตาที่โอเคมันสั้นแต่ก็ไม่ได้ถึงกับสั้นเกินไปแต่มันก็ทำให้เราอะมีปัญหากับชีวิตประจำวันสวัสดีค่ะแพทตี้ อังศุมาลินค่ะเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ค่อยได้ใส่ได้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบแสบตาและเริ่มเจ็บตาพอเวลาเราทำงานก็ใส่แว่นไม่ได้ยิ่งพอแต่งหน้าแล้วมันมีแบบพวกอายไลเนอร์ยิ่งทำให้เหมือนตาเราอะเจ็บมากขึ้นแห้งมากขึ้นที่ตัดสินใจมาทำที่นี่คุณหมอก็เก่งแล้วก็เหมือนเชี่ยวชาญทางด้านเลสิกโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยด้วยนวัตกรรมเครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็แบบรู้สึกว่ามั่นใจกับที่นี่เข้ามานะคะก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็ชิลมากไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรแล้วก็หมอก็ใจดีมากอธิบายทุกอย่างที่เราแบบกังวลก็คลายกังวลทุกเรื่องเลยค่ะหมอก็แนะนำว่าทำแบบนาโนเลสิกทำเสร็จวันรุ่งขึ้นก็เหมือนใช้ชีวิตปกติได้เลยกระทบเรื่องการพักฟื้นหรือว่าการใช้ชีวิตค่ะก็สามารถทำเสร็จแล้วก็ทำงานต่อได้เลยค่ะ